สวัสดีครับ กะมาพอกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาอยู่สำนักไอ้ฤาษีเณรคือเก่าเนาะสำนักปู่ฤาษีเณรครับวันนี้แล้วก็สิพามา เบิ่งหวยงวดใหม่คือเก่าครับงวดวันที่ วันที่หนึ่งเนี่ยครับหนึ่งสิงหาเนี่ยครับ กรกฎาสิงหาเออเนาะวันที่หนึ่งสิงหาครับหลังจาก งวดที่แล้ว เกือบถือครับเกือบที่แล้วแม่นอยู่งวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดสองสี่เนาะแต่คันพอได้ซื้อเป็นก็ถือครับขึ้นซื้อขึ้นซื้อลงนี่ถือสองสี่สองห้าเจ็ดสองสี่เจ็ดสองห้ามันดันไปตรงครับ เลขแม่น้ำหนึ่งเนาะงวดที่แล้วเนี่ย ก็แม่นอยู่ครับแต่ซื้อแต่ลอตเตอรี่เลยบ่ถือซื้อสองห้า <laughs> ซื้อแต่ข้างบนเฉียด แต่เพิ่นก็ให้เจ็ดสองเจ็ดสองสี่เนาะเกือบถูกเนาะแต่บางคนก็ถูกครับบางคนเขาซื้อขึ้นซื้อลงเนาะแต่งวดนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งงวดใหม่ครับก็สิถ่ายให้เบิ่ง ก็สิเข้าไปไหว้ปู่ก่อนแล้วก็ สิถ่ายให้เบิ่งในอ่างเลยเนาะครับเพราะว่าสิบ่บ่เว้าหลายเพราะมันสิเป็นมันไปรบกวนเพิ่นเนาะครับก็สิถ่ายเงียบๆเนาะ ก็สิมาถ่ายเบิ่งทุกงวดนะครับตามที่ พี่น้อง เขามาเบิ่งเนาะก็น่าสิเห็นเพราะว่า ก็สิมาถ่ายอัพลงให้เบิ่งทุกงวดทุกงวดนะครับงวดงวดต่องวดงวดต่องวด โอเคเดี๋ยว สิพาไปเขาเขาไปเบิ่งข้างในนะครับเดี๋ยวไปไหว้ปู่กันแล้วก็สิพาเบิ่งหวยเนาะ แล้วก็สิมีหวยถูกนำเนาะครับเนาะงวดนี้เนาะไปครับ ฝนตกครับ มาหอดเลยฝนก็ตกเลยพี่น้อง ใส่แมสอยู่เด้อครับพอดีเอาออกเอาออกตอนออกซื้อครับ <laughs> เพราะว่าคลิปที่แล้วมีคนถามคือบ่ใส่แมสแต่ใส่ใส่ตลอดเลยครับเพราะว่า เวลาเว้ามันบ่ถนัดก็เลยดึงออก <laughs> เว้านะครับนะ นี่ครับ มาหอดเลยฝนก็ตกเลยพี่น้อง ช่วงนี้มันโควิดนำเนี่ยครับอันตราย ช่วงนี้โควิด อันนี้ก็จะเป็นหวย หวยกุมารทองบ่เคยขอเทื่อ ยังบ่เคยขอเดี๋ยวนี้หวยเจ้าสัวกุมารทอง นะครับ แม่นคือกันเด้นี่ แต่เป็นหวยถูก ว่าท่านมีคนมามาแต่เช้ามื้อนี้ มาก่อนหมู่เลย อันนี้มาแต่เช้าเลยครับ มาก่อนหมู่เลยข่อยมื้อนี้ แต่สายๆจะมีคนมาฝนมันตกนำแน่ครับฝนลงเม็ดแล้ว ครับวันอาทิตย์คนสิหลายครับมาวันอาทิตย์เนี่ย คนหลาย มาวันธรรมดา ตอนนี้ก็มองเขามาจุดเอาหวยธูป <laughs> เดี๋ยวจะถูกมาจุดให้เบิ่ง ข้างในเนี่ย ได้ใช้บุ นี่ไหว้ปู่กัน ไหว้ปู่แล้วจะถ่ายหวยให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวขอไหว้ปู่ก่อน เดี๋ยวขอไหว้ปู่ก่อน เดี๋ยวขอไหว้ปู่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะถ่ายหวยมึงครับ อ๋อ นี่นะ นี่ก็จะเป็น หวยเนาะ นี่คือหวยงวดใหม่เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับโอ้ ไม่ค่อยเห็นเลย อ๋อคือเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อ๋อนี่ครับ เห็นบ่ชัดบ่ หวยงวดใหม่นะ หนึ่งสี่ โอ้ยตรงกับแม่น้ำหนึ่งอีกแล้ว มันจะตรงกับแม่น้ำหนึ่งอีกแล้วเนี่ย หกศูนย์สี่เนี่ย หวยรถแม่น้ำหนึ่งทะเบียนรถแม่น้ำหนึ่ง หกศูนย์สี่สี่ศูนย์หก มาแน่ตัวนี้ หกศูนย์สี่นะครับมาแท้ละ หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์หกนี่ครับ ตรงกับแม่น้ำหนึ่งมีอีกแล้วเนี่ย แต่เบิ่งนานๆครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนานๆค่อยๆตีค่อยๆจับเอา เมื่อที่แล้วให้เจ็ดสองสี่นะเกือบ แต้มเดียวแม่นมาก เกือบถูก เมื่อที่แล้วเกือบถูก แสงมันเข้า ถ้ามาทางนี้แสงมันเข้า แต่ก็หมุนมาทางนี้ หกศูนย์สี่หกหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ คนเริ่มมาแล้ว คน คนเริ่มมาหลายแล้วอ้าวนี่มันลอยมานี่แล้วครับ นะ ลอยมาไกลแล้ว อ่าน่าจะให้โชคให้ลาภเนี่ยงวดนี้ หกเก้า หกคือเลขเก้า เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ครับ หกศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่ โอเคนะครับเนาะก็ตามที่เห็นนะครับเลย ก็ โอ้ เห็นไหม ก็ โอเคนะครับผมก็หวยก็ เอ่อตามที่เห็นเนาะ หวยอ่างน้ำมนต์นะครับเนาะก็ หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์หก ตามที่เห็นนี่เลยครับ น่าจะสิตรงกับเลขทะเบียนแม่น้ำหนึ่งอีกต่างหากเนาะ ก็ จับคู่นะครับมันมีหลายตัว จับเอาว่ามักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นครับจะซื้อ พอหอมปากหอมคอเนาะ ก็ วันนี้ก็ ไปส่ำนี้นะครับคาดว่าเดี๋ยวงวดหน้ามาถ่ายใหม่เนาะ อืมสิมาถ่ายอัป ให้ใหม่งวดหน้าเนี่ยงวดนี้ก็สิ ตามที่เห็นในอ่างเนี่ยครับ งวดวันที่หนึ่งอันนี้งวดวันที่หนึ่ง หนึ่งสิงหา เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันอีกงวดต่อไปเนาะโอเคครับผม คลิปนี้ก็ ลาไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ